ถ้าเราใส่ผ้าขาวม้าไปละบันมันไม่เชื่อหรอก ใส่รองเท้าดาวเทียมไปอย่างนี้มึงลองเข้าไปในโชว์รูมรถดูสิมึงมีเงินสิบล้านเนี่ย ใส่กางเกงขาดขาดเข้าไปเขาจะต้อนรับมึงไหม เขาจะไล่มึงออกนอกโชว์รูมหน่อยบางทีนั่นน่ะ ถ้าพอเห็นใส่สูทเข้าไปไปดาวแค่เก้าบาทก็มี <laughs> ส่งแค่งวดเดียวค้างเลยเอารถหนีแล้วก็มีแบบ เห็นไหมล่ะคนจะหลอกกันมันต้องแต่งตัวภูมิฐานก่อนแล้วก็พูดดีด้วยนะ พูดจาวะ พูดหวานขันพ่อพอหลอดแดกก็เยอะเหมือนกันนะคนนั่นน่ะ นี่เราต้องสังเกตให้ดีนะแต่คนพูดดีแล้วก็จิตใจดีก็มีแต่มันมีน้อย ส่วนมากคนพูดความจริงพวกนี้ไม่มีมารยา ส่วนมากจะไม่โกหกพวกนี้นะ เพราะมันเป็นสันดานมาหลายภพหลายชาติแล้วพวกนี้เก็บอาการไม่อยู่มันถึงไม่โกหก มันจะเก็บทรงไม่อยู่พอจะโกหกปั๊บเนี่ยหน้ามึงเริ่มออกอาการแล้ว เอาจริงๆเพราะก็เพราะกลัวคนอื่นรู้มันไม่กล้าพูดโกหก แต่พวกตอแหลเนี่ยโอ้ย หวานเจี๊ยบเลย เออ
เขาโอกาสครูบาเป็นเพราะเขาอาจจะละอายบาปไหมครับบางทีมัน พูดโกหกไม่ได้อย่างเงี้ย
คือบางทีนี่นิสัยพวกนี้ไม่ใช่บางทีแหละคือนิสัยพวกนี้มันสะสมมาหลายภพชาติแล้วแต่ยังยึดในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ มันถึงเวียนว่ายตายเกิดอยู่ แต่เขามีพื้นฐานของจิตใจที่ดีงามเป็นพื้นฐานอยู่ แต่บางคนเนี่ยมึงเห็นหมาไหม รถยังไม่ชนเลยล้มล้มนี่ ทำท่าขาอัน เดินขากระเพกกระเพกไปแล้วทั้งทั้งที่รถยังไม่ได้ชนเลยมึงหอบสันดานตัวไหนเราไปเกิดเป็นหมา มึงเอานิสัยตัวนี้ไปจากไหนไปจากมนุษย์นี่พวกที่โกหกเก่งๆมันยาสาไทยเนี่ย เออบางตัวก็จิตใจดีดีหมา ของเอาไว้มันยังไม่กล้าลักกินเลยหมาบางตัวนะ ถ้าไม่อนุญาตให้มันกินมันไม่กินเลยนะ บางตัวนี่จกแม้กระทั่งหม้อนู่น มาเข้าไว้กับว่ายั่งหมาบางตัวนะ เขาหอยใส่กระตาไว้มันทั้งเอาลงมากินได้อยู่เห็นนิสัยพวกกาไหม หัวหมอไหมพวกนี้นะ ขนาดเอาอะไรไปยัดไว้ในขวดมันยังเอาออกมากินได้นะคิดดูสิมันก็หอบสันดานจากมนุษย์นี่แหละไปเกิด เห็นไหมนิสัยพวกสัตว์แต่ละประเภทนะเราเคยเลี้ยงควายเนาะมาก่อนเนาะ ควายบางตัวเนี่ยมันเดินตามคันนาเนี่ยข้าวมันก็ไม่กัดเลย จริงๆนะเราเคยเห็นมาแล้วนะแต่บางตัวเนี่ยไม่ได้เลยเผลอไม่ได้เลยขนาดดึงเชือกอยู่มันก็ยัง เอาลิ้นตวัดเอาตวัดเอาอยู่ บางตัวนี่เดินตามคันนาปล่อยไปเลย ถึงเวลาไถนาเราเรียก เรียกแล้วก็เอาไถ ให้มันเข้าคาดเข้าไถมันเดินไปไปยืนรอเลยแต่บางตัวนี่อู้ทั้งดึงทั้งตีก็ไม่อยากเข้า พอไถนาไปสักพักหนึ่งนอนแล้ว ไถนายังไม่เสร็จเลยนอนแล้วเกียกตมใช่อยู่พุ่นน่ะ เห็นบ่บางตัวนี่เดินไป เออปามก็เล็มหญ้าไป แต่เดินไปตามร่องตามคลองมันถึงเวลาเลี้ยวก็ต้องเลี้ยวแค่กระตุกเชือกนิดเดียวมันรู้แล้วเลี้ยวแล้ว ไถนาแบบ รู้ความนั่นนะพูดง่ายๆมันก็หอบสันดานตอนเป็นมนุษย์นี่แหละไปเกิดเป็นวัวเป็นควายเป็นหมูเป็นหมา และจริตนิสัยของหมาของวัวของควายของเป็ดของไก่อะไรพวกนี้มันจะแสดงออกมา ให้เราเห็นแตกต่างกันได้หลายตัว ไก่บางตัวเนี่ยวิ่งตามคนเลยก็มี เอาเราเคยเห็นแล้วนะไก่ตัวหนึ่งไก่พันธุ์นี่นะเอามาเลี้ยงมันวิ่งตามหลานเราไปโรงเรียนนู่น เลิกเรียนมันก็วิ่งกลับมาอย่างนี้บางทีมันก็วิ่งไปส่งอย่างเดียว พอหลานขึ้นโรงเรียนแล้วมันก็กลับมา หมาบางตัวเนี่ยไปนอนเฝ้าวัวน่ะต้องเอาข้าวไปส่งมันน่ะ แต่หมาบางตัวเนี่ยโคตรขี้เกียจเลย โคตรขี้เกียจเลยทำอะไรก็ไม่เป็นหมาบางตัว เห่ามันก็ไม่เห่า นอนอย่างเดียวก็มีหมาบางตัวนะ เห็นไหมล่ะมันก็หอบนิสัยตอนเป็นมนุษย์นี่แหละไปเกิด เราก็สังเกตดูสิ แล้วเราอยากเป็นแบบประเภทแบบนี้ไหมล่ะ เราต้องแก้ตอนเป็นมนุษย์นี่บัน ถึงจะไม่มีนิสัยอย่างนั้น ตอนที่เรามีลมหายใจอยู่นี่เราแก้สันดานเราให้มันแล้ว ตัดภพตัดชาติลงเนี่ย แก้พฤติกรรมของตัวเองเนี่ย เนาะ
อ่าครูบาครับผมเห็นในโซเชียลแมวจีวรนะฮะ
ฮะ
ที่ชอบนั่งฟังธรรม
เอ ไอ หรือเปล่าหรือยังไง
ไม่ไม่ใช่ครับเป็นแมวจริงๆฮะ
เหรอ
อ่าชอบน้องจีวรนะชอบฟังธรรมะพุทธวจนะเขาจะนั่งนิ่งนะฮะแล้วก็กินกินแต่ผักนะฮะให้ปลาให้หมูให้ไก่เขาไม่กินนะอันนี้ก็แสดงว่าเขาอ่าในอดีต
เออ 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 ตอนเป็นมนุษย์เขาก็ฝึกนิสัยพวกนี้
ครับ
อีกอย่างหนึ่งคือ มันมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องกรรมนั่นแหละ เออ ถ้าไม่มีกรรมเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เราก็ไม่ได้ไปเกิดในพื้นที่ตรงนั้น มันมัน มันเข้ากันได้กับคนที่เอาไปเลี้ยงนะนิสัยพวกนี้บางอย่างนะแต่บางอย่างแมวตัวนั้นไอ้หมาบางตัวก็อาจจะเคยเป็นศัตรู หมาบางตัวในกัดแม้กระทั่งเจ้าของ แสดงว่าหมาตัวนี้กับเจ้าของเคยเป็นศัตรูกันมาก่อนมันเลยได้ไปเกิดร่วมกัน หมาบางตัวก็รักเจ้าของ เจ้าของเจ้าของตายเนี่ยนอนเฝ้าเป็นสองสามวันเป็นอาทิตย์ก็มีไม่ยอมไปไหนเลยก็มี บางทีอาจจะเคยเกิดเป็นผัวเป็นเมียกันมาก่อน หมาบางตัวเนี่ยอู้ตามผู้หญิงนะหมาตัวผู้เนาะ เราเคยได้ฟังนิทานอยู่เนาะ พระอาจารย์สมภพเคยเทศไว้อยู่ ตามจนเมียจนอันผู้หญิงคนนั้นอายคน ผัวก็หาว่าไปมีอะไรกันกับหมาอย่างนี้ เห็นไหมหมาตอนนั้นก็ไม่ยอมเหมือนกันนะมันก็ตามไปทุกที่เลย ผู้หญิงคนนั้นไปไหนมันก็ตามอ่ะแต่ชาติชาติ ที่ผัวอดีตผัวเนี่ยเคยเกิดเป็นผัวเป็นเมียกันมาก่อน และผู้หญิงคนนี้มาเกิดชาติชาตินี้แล้วได้ได้ผัวอีกคนนึงแต่หมาตอนนั้น เคยเป็นผัวมาก่อน กลับชาติมาเกิดเป็นหมามาอยู่กับครอบครัวนั้นแต่จำได้ว่าคนนี้คือเมีย รู้สึก ผูกพันว่างั้นเถอะ ไปไหนหมาตอนนั้นก็ตามไปสุดท้ายผู้หญิงคนนี้ก็อายคนนะ พออายคนปั๊บจับเชือกมารัดคอหมาโยนลงน้ำหน่อยมา เห็นไหมล่ะ กรรมมันก็เกี่ยวข้องกันอย่างนี้นะ สรุปแล้วมันก็ไม่จบก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้นกลับมาใช้หนี้กรรมกันอยู่ตลอด
อ้าวครูบาครับถ้าอย่างนี้สัตว์เลี้ยงที่เป็นสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยแสดงว่าก็ต้องมีอะไรเกี่ยวกันเกี่ยวพันกันมาก่อนสิครับ
แม้กระทั่งจิ้งจกอยู่แถวนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้อง มันไม่ใช่เหตุบังเอิญนะ จิ้งจกอยู่ในห้องก็มีส่วนเกี่ยวข้องแม้กระทั่งมดตัวหนึ่ง ก็จิตดวงหนึ่งเหมือนกันนะ ท่านถึงให้ระวังไงบางทีเราเดินไปเหยียบมดตายอาจจะ เดินไปเหยียบอดีตแม่ตัวเองตายในภพชาติที่แล้วก็ได้นะ ท่านถึงให้เห็นคุณค่าของชีวิตทุกชีวิตไง แม้กระทั่งไปเข้าห้องน้ำเนี่ยเราเจอมดเจอแมงเราจะมือ เอามือแตะแล้วก็ แตะขึ้นมาเลยในคอหันอะไรก็ตาม ช่วยเขาแม้แต่กระทั่งเขาตายแล้วเราก็พิจารณาว่ามันอาจจะไม่ตายก็ได้ เวลาเราไปลาดลงแล้วมันจะคล่อง มันทำไม่ได้พูดง่ายๆแต่ถ้าเผลอนี่บางทีอาจจะมีแต่ถ้าเจตนาจะไปลาดลงแม้กระทั่งมดตัวเดียวก็ทำไม่ได้
อันนี้เป็นเหตุการณ์เจอกับตัวเองครับครูบา
อืม
มีอยู่วันหนึ่งผม เปิดแอร์นี่แหละครับ แล้วทีเนี้ย มีจิ้งจกตัวหนึ่งอยู่ในนั้น ซึ่งเราไม่รู้ ว่าเขาอยู่ในนั้น พอได้ยินเสียงกุ๊ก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  ก็เห็นเขาคาอยู่ตรงช่องแอร์แล้ว แล้วก็หางก็ขาด
อืม
ผมก็ ใจเสีย เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจ เราก็เลยพยายามที่จะเขี่ยเขาหาทางเอาเขาลงมา
อืม
แต่ก็ทำไม่ได้ฮะ
เดสมอลเล่
เราก็เลย เราก็เลยทำใจนะครับ แต่ว่ามันขุ่นอยู่ตลอดเวลาครับ
เออ
ตอนที่เรานอนพักอยู่อะไรเงี้ยครับครูบา
แต่มันจะลดทอนอำนาจกรรมตัวนี้คือเจตนา
อันนี้มันเป็นเป็นเป็นกรรม
แต่วิบากกายมันจะส่งผลเหมือนเดิมนะ
ในด้านไหนบ้าง
แค่เรายอมรับได้เฉยๆยอมรับได้ว่าเออเราไม่มีเจตนาเจตนาที่จะไปทำร้ายเขา แต่ถ้าวิบากกายมันส่งผลยอมรับให้มันได้จบ นี่ บางวันเราขี่รถลงมายังเหยียบกังคกตายเลยก็มีบางวัน หน้าฝนอ่ะเนาะ มันกระโดดเข้ามาเนาะแล้วเราทำยังไงหักหลบก็หลบไม่ได้แล้วมันกระทันหันเนาะ เหยียบเสร็จบกล้องด้องเลยก็มี <laughs> แต่ใจเราเห็นเจตนาไงเห็นเจตนาตัวเอง ส่วนมันจะส่งผลทางกายเราเราก็ยอมรับได้ นี่แหละกรรมมันยุติตรงนี้นะ ไม่ใช่ว่าข้างนอกมันจะไม่ผิดพลาดอะไรเอาซะเลยนะแต่จะให้เราเห็นคางคกอยู่จะให้เราขี่รถไปเหยียบมันเราทำไม่ได้ เออ ทำไม่ได้อย่างนั้น
ถ้าอย่างนี้ถ้าหากเราเห็นสัตว์ อะไรก็แล้วแต่เราเราอยากไปช่วยเหลือให้อาหารบ้างหรือเอาเขาไปรักษาเนี่ย
เออมึงจะ เกี่ยวเนื่องไปถึงโคกระบือแล้วนะนี่
อ่ามัน มันมันดีไหมแล้วมันจะเป็นกรรมที่มันจะไปผูกพันกับกับเขาหรือเปล่าครับ ตรงนี้
การให้นี่คือกรรมดี แต่ถ้ามึงให้แล้วปุ๊บมึงยึดมึงทุกข์ใจนั่นแหละคือมึงตกนรก มึงห่วงนั้นตอนนั้นตอนไหนนั่นแหละมึงทุกข์ใจมึงตกนรกแล้วทั้งๆที่มึงทำความดีอยู่เมื่อกี้ อ่า จิตมันจะยึดมันจะคล้อง อ่า เหมือน แม้แต่ไม่ใช่ญาติเรานะบางคนนะไม่ใช่ญาติในชาติปัจจุบันนี้นะ เราต้องดูให้เป็นนะรายละเอียดบางสิ่งบางอย่าง อ้าวสมมุติเนาะ สมมุติว่าคนในวัดเนี่ย ประมาณแปดร้อยคน แต่เราดันมารู้จักครูบาไก่สนิทกับครูบาไก่ แต่เรื่องเกิดขึ้นกับคนภายในวัดเหมือนกัน แต่เรารู้สึกเฉยๆ ไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าไหร่ แต่ถ้ามาเกิดขึ้นกับครูบาไก่กับครูบาเบนถ้ามึงทุกข์ ถ้ามึงรู้สึกว่า เออ คนที่อยู่ใกล้เราโดนทำร้ายอย่างนี้เป็นทุกข์อย่างงู้นอย่างนี้นั่นแหละมึงเริ่มแล้ว มึงเริ่มไม่มีความยุติธรรม ภายในใจมึงมึงจะรู้สึกทุกข์ใจมากกว่าทั้งๆที่คนอยู่ในวัดเดียวกัน ให้สังเกตตรงนี้ ดูใจตัวเองนะไม่ใช่ไปดูคนอื่นนะ ดูใจตัวเอง อย่างพระเนาะสมมติ จะมีคนมาว่าครูบาปูเนี่ย ที่เดินตามตูดเราต้อยต้อยต้อยบางทีก็เดินข้างหน้าก็มี <laughs> ฮะกลับเข้าไปว่าพระองค์อื่นเนี่ยถ้าเรามีความรู้สึกไม่พอใจ พระองค์นั้นเรารู้สึกเฉยๆแต่มาว่าครูบาปูปั๊บเรารู้สึกโมโหแล้วไปตอบโต้อันนี้ ให้ดูใจตัวเอง เราก็จะดูใจเราเอ๊ะกูมายึดครูบาปูหรือเปล่า ทำไมเขาว่าพระองค์นั้นกูรู้สึกเฉยๆ
ครูบา
ทั้งๆที่อยู่วัดเดียวกันอย่างนี้เอา
ครูบาครับอย่างนี้มันเรียกว่าลำเอียงแล้วนะครับ
เออลำอาจจะลำไม่ตรง <laughs> ฮะ
ครูบางั้นผมขออนุญาตกลับมาเรื่องสัตว์อีกรอบนึงเลยครับถ้างั้นถ้าเราเห็นว่า
อ่า
กบเขียดที่กำลังจะโดนงูกินถ้าเราเอาไม้ไปตีงูให้ช่วยมันเนี่ย ตามหลักของเรื่องกรรมในคำสอนเนี่ยเราสมควรช่วยไหม
ที่จริงแล้วก็ไม่ควรไปยุ่ง เพราะถ้ามึงช่วยงูช่วยกบปั๊บงูจะโกรธมึง เออมึงก็แค่วางเฉยหรือมึงต้องใช้อุบายวิธียังไง คาบคาบเอียงเกาะเพิ่นว่า คาบให้มันยันแห้งๆว่าฉันเพิ่นว่ามึงเข้าข้างทั้งสองฝ่ายแล้ว คาบมันมันยันแห้งๆมึงก็ช่วยงูด้วยช่วยกบด้วยมึงช่วยให้กำลังใจทั้งสองฝ่าย เออ
ไม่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 งั้นเราก็จะได้ศัตรูหนึ่งมิตรหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมครับเมื่อกี้
เออมันก็เป็นธรรมคู่อยู่ดี ทำไงมึงจะอยู่กลางๆงูก็สงสารกบก็สงสาร อยากเอาใจช่วยทั้งสองอย่างแต่มึงไม่ช่วยเลย เห็นว่าวิธีตะล่อมจิตมันง่ายนิดเดียวเมื่อก่อนเราก็ไม่รู้ งูจักจะบอกคาบมันมันยันแห้งๆบอกงูให้คาบมันมันแต่ว่าบอกกบให้ยันแห้งๆอะนะ แต่ว่าสรุปแล้วเขาก็บ่ซอยไผวันเถอะ เข้าใจอยู่บ่ วิธีการมันมีอยู่แต่เพียงแต่เราใจมันลำเอียง เห็นว่างูนี่เป็นศัตรูกับตัวเอง มึงก็จะหาค้อนมาทุบหัวงูแล้วเอามาตีงูแล้วเพราะคิดว่างูนี่มีเป็นอสรพิษ พอเดินไปเจองูมันก็จะตกใจ เจอกบมึงจะชอบ <laughs> มึงก็พอใจ
แต่ถ้าในความเห็น ผมเนี้ยครูบา
ดูแล้วมัน ดูแล้วกบมันอ่อนแอกว่าเหมือนกบโดนรังแกแต่ที่จริงแล้วงูเนี่ยสามวันไม่รู้ได้กินอะไรมั่งหรือเปล่ามึงเคยถามงูไหม ฮะ
นะครับ
ท้องมันแห้งมากี่วันแล้วอย่างเงี้ย
อย่างถ้าในความเห็นผมผมในความรู้สึกผมถ้าผมเจอผมจับแยกฮะส่วนที่เขาจะไปกินกันข้างหน้าก็เรื่องของเขาแล้ว
มึงต้องไปเสือกกับเขาหรอก <laughs> ฮะ
แต่ แต่มันทนไม่ได้แล้วครูบาเราก็เอออย่ามากินต่อหน้าเราดีกว่า
มึงก็ทำท่าไม่เห็นก็ได้มึงก็เดินหนีไปสิ
ครับครับ
ถ้ามึงไปอยู่ตรงนั้นมึงก็ลำเอียงอยู่ดีแหละ
อืม
จับแยกจับแยกมึงก็ไปช่วยกบอยู่ดีมึงก็ไปทำร้ายงูอยู่ดี
ไม่
ฮะ บทมันจะได้กินกันอยู่แล้วมึงก็ไปขัดลาบเขาอย่างเงี้ย เออดีไม่ดี
ครูบาอย่างนี้อย่างเช่นอาจารย์เจฟเขายกตัวอย่าง ว่าการการช่วยสองฝ่ายคู่ที่เป็นคนศัตรูกันเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเขาไปจับแยกออกกันอย่างเงี้ยเนี่ยคนคนที่สมมุติว่าเป็นงูเนี่ยเขาก็ต้องอาฆาตอาจารย์เจฟก็ได้ได้ก็ได้ศัตรูเพิ่มสิครับ
เออ เฮ็ดคือเฮานี่ก็ยังว่า คาบให้มันยันแห้งๆเท่านั้นจบ มึงให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายแล้วแต่มึงไม่ช่วยใครเลย นี่สบายใจแล้ว เออ มันก็เป็นธรรมคู่ของมันอย่างนั้นเนาะ กบกับงูก็ก็มันก็เป็นของคู่กันอยู่แล้วเนาะ หรือหนูกับงูอย่างนี้เนาะ เหมือนความเชื่อสมัยโบราณเนี่ย คือความเชื่อตัวนี้มันเป็นความเชื่อทางด้านกิเลสเข้าข้างตัวเอง ยายเราจะไม่ชอบหนูเนาะ ยายเราก็จะหาอะไรมาให้เราดักหนู ยายจะใส่ความเชื่อเข้าไปว่าหนูมันมันไปกัดจีวรพระพุทธเจ้ามันไม่บาป เห็นไหมอุ้ยเขาก็ห่างเอาห่างเอามือหนึ่งเศร้ากว่าโต มันพอเข้าลันกลับกับไปยามเหรอเห็นบ่ หนูซิ่งสมัยก่อนมันไหล มันอยู่น้ำเฮี้ยนผู้เฒ่าพลำคาญน่ะนะ เออวันนั้นพอเข้าเอาเข่าไปเสียบไว้ กับห่างหนูน่ะเคยเห็นบ่ ห่างไว้พอนั้นพอเข้าหนูมันก็มากินลั่นปั๊บก็ไปเอาออก ดีใจได้บาดเนี่ย เหมือนบางทีน่ะ ความเชื่ออีกตัวหนึ่งกินหมู ฆ่าหมูกินไม่บาป ความเชื่อสมัยโบราณนะแต่บางพื้นที่อาจจะไม่มี หรือมันอาจจะเป็นความเชื่อเฉพาะหมู่บ้านเราก็ได้เพราะอะไรตีความเข้าข้างตัวเอง พอมีงานมีการปั๊บเนี่ยเอาหมูมาเชือด วัวนี่วัวนี่ไม่มีความเชื่อ คือบอกว่าพระพุทธเจ้ากินหมูแล้วเมา เวียนหัวเอาหมูมาเชือดไม่บาปว่าสันมันว่าได้ตีความเข้าข้างเจ้าของ เห็นบ่ ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าแนวนั้นอีหลีได้แต่ก่อนนะเราก็เลยเข้าใจว่าการเชือดหมูมันไม่บาป แล้วเวลาไปดักหนูนี่ก็ไม่บาปเพราะมันเพราะมันไปกัดจีวรพระพุทธเจ้า เห็นไหมพอพอมันมากัดผ้าตัวเองก็ตีความตัวนี้เข้าข้างตัวเอง หาวิธีที่ที่จะกำจัดหนู เพราะเป็นสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ มีนะความเชื่อแถวบ้านเราอย่างนี้ ใครเคยได้ยินมั่งตอนนี้เคยได้ยินไหม อีแก้วมึงได้ยินไหม ไม่เคยได้ยิน อันนี้ยายเราสอนมาอย่างนี้
เคยได้ยินความเชื่อของครูบาอาจารย์หรือที่เคยได้ยินมานะว่ามะเนี่ยพระฉันได้
ฮะ
มะม่วงอะไรเงี้ยครับ
เหรอ
มะกอ มะม่าอะไรเงี้ย
มึงก็อย่าไปเคี้ยวสิ <laughs> มึงก็อย่าไปเคี้ยว อมให้ละลายในปาก <laughs> โอ้ยอันนี้มันก็ตีความเข้าข้างตัวเองเนาะเออ บางทีเราก็อย่าไปจริงจังเกินไป เออเราไม่ได้บอกว่าศีลภายนอกเราบริสุทธิ์นะ เป็นยังไงเราก็บอกว่าเราเป็นอย่างนั้นเลย เราไม่ได้มารยาสาไถนะวันไหนเราผิดเราก็บอกเราผิด วันไหนเรากินเราก็บอกเรากิน อ่าเพราะศีลภายนอกนี่ สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเราไม่ได้ เรารักษาไม่ได้ทุกข้อ ผิดทุกวันเลย ไม่ผิดข้อใดก็ผิดข้อหนึ่งแหละศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดสำหรับเรานะ บางวันก็ผิดข้อนิสกีปาจิตตีอย่างเงี้ย บางวันก็ผิด จับแต่ระวาง จับปั๊บเราก็วางออกเลย มันแก้กรรมในตัวแต่คน ปัญญาโง่ๆมันมองไม่เห็น อันนี้คือแสดงกฎไตรลักษณ์ให้เห็นในตัวอยู่แล้ว มึงลองเอามาสิกูจะจับให้ดู เฮ้ย จับปุ๊บก็วางไว้ปั๊บแล้วใครจะมาเอาก็ช่างนะ เห็นไหมกฎไตรลักษณ์มันเกิดขึ้นแล้ว ทำทั้งหลายทั้งปวงไม่ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น มันก็ยังจำตอนที่เราจับได้อยู่แต่ตอนวางมันไม่ดูนะ เพราะมันยึดอดีตไงพวกโง่ๆฮะ
บางครับผมก็สงสัยอยู่ฮะพวกอ่าฆราวาสญาติโยมอะฮะ เวลาอย่างพระเนี่ยอ่ะผิด มีสองร้อยยี่สิบเจ็ดสมมติผิดสักเจ็ดข้อก็ยังเหลือ
เออ ก็เหลือสองร้อยยี่สิบ
ก็เหลือสองร้อยยี่สิบ
มันก็ยังไม่ขาดทุนนะ
อ่าใช่ยังไม่ขาดทุนครับแต่ฆราวาสญาติโยมเนี่ย
ฮะ
ศีลมีแค่ห้าบางทีรักษาไม่ได้ด้วยฮะ
เหมือนมึงไปสอบเนี่ย เหมือนมึงไปสอบเนี่ยเนาะ
ครับ
เกรดหนึ่งกี่คะแนนห้าสิบคะแนนหรือหกสิบ เฮ้ย เกรดหนึ่งนี่ห้าสิบคะแนนขึ้นไปวะถึงหกสิบวะ ถ้ามึงสอบเกรดหนึ่งได้ตลอดมึงผ่านไหม เกรดหนึ่งหมดนี่ มึงสอบผ่านเลื่อนชั้นได้ไหม สมมติว่ามึงได้เกรดหนึ่ง ได้เกรดสองได้เกรดสามปะปนกันกับเกรดสี่อย่างเงี้ย กับคนที่ได้เกรดสี่ทุกตัวนะมันได้เลื่อนชั้นเหมือนกันไหม อ้าวมึงก็ต้องดูตรงนี้สิไม่ใช่ว่ามึงมึงจะมึงจะไปเอามาตรฐานร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องเกรดสี่อย่างเดียว ทางด้านสมมุติมันก็เป็นของมันเนี่ยอย่างนี้ ถ้ามึงสอบตกถ้ามึงได้ต่ำกว่าห้าสิบคะแนนเนี่ยเรียกว่าสอบตก เพราะคะแนนเต็มร้อยใช่ไหมล่ะ ห้าสิบคะแนนเนี่ยมึงคาบเส้นพอดีมึงไม่ตก ห้าสิบเอ็ดคะแนนมึงก็เหนือเส้นขึ้นไปนิดนึง แปดสิบคะแนนถึงร้อยเนี่ยมึงได้เกรดสี่ แต่ถ้าเจ็ดสิบเก้าคะแนนเนี่ยแค่คะแนนเดียวมึงได้เกรดสามแล้ว เห็นไหมล่ะมันเต็มเม็ดเต็มหน่วยซะที่ไหนล่ะบัด มันน้อยคนนะที่จะสอบได้คะแนนเต็มร้อยเนี่ย เรื่องของสมมุติมันไม่สมบูรณ์แบบหรอก ขออย่างเดียวเนี่ย ศีลห้าข้อนี่ให้มันได้เนี่ยสำคัญที่สุดแล้วบวกปาราชิกสี่เข้าไปเนี่ย บวกสังฆาทิเศษสิบสามเข้าไปเนี่ย เราต้องตีความให้เป็นสิ เพราะอาบัติมันจะมีอยู่สองอย่าง อาบัติหนักอาบัติเบา อาบัติหนักคือปาราชิก สี่ข้อเนี่ยมึงไปต้องเมื่อไหร่นะมึงขาดจากความเป็นพระทันทีเลย สังฆาทิเศษสิบสามข้อเนี่ยไปต้องปั๊บ ปิดปกปิดอาบัติไว้ เราก็ไปเข้าปริวาสกรรม ครบกำหนดตามวินัยกรรมตาม พิธีกรรมทางสงฆ์มันก็ พ้นอาบัติตอนนี้แล้ว เห็นไหม หลังจากนั้นมันเป็นอาบัติเบาหมดเลย อาบัติเบาแสดงอาบัติก็ได้จำต้องสละออก สละของออกของเป็นนิสกีมึงสละออกปั๊บเนี่ย อ้าวลองเอาเงินมาให้เราจับด้วยสิ ถ้าคนมีปัญญาจะมองเป็นเลย ไหนใครมีเอามาสิ เราจะจับให้ดู <laughs>
ไม่ได้พกมา
ใครมีบ้างเอามา เราไม่ได้ท้าทายนะที่เราทำอยู่นี่เราจะสอนให้เกิดปัญญาเมื่อก่อนเราก็โง่เหมือนกันนะ มึงจะจับแบงค์พันจับแบงค์สิบมึงก็ผิดอาบัติเหมือนเดิมถ้ามึงหมายว่าเป็นเงินแล้ว เอามากูจะเปรียบเทียบให้ดูนี่ มึงไม่ต้องเอามาเยอะเอามาแค่ยี่สิบบาทแบงค์ยี่สิบนะ เฮ้ย บอกเอาซ้ำนี่แหละเอาจับปุ๊บนี่ถ้าโลกมองปั๊บนี่พระจับต้อง จับเงินจับทองผิดแล้ว เห็นไหม เพราะกูจับนี่ผิดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคนตีความแบบโง่ๆนะ ฮะ เอากูให้มึง มึงจะไปทำอะไรก็เรื่องของมึง มันแค่ผ่านมือเฉยๆมึงจะไปซื้ออะไรกินก็เรื่องของมึงที่ละบันอ้าวทำไมมึงไม่ดูตอนที่กูเอาให้มึงล่ะบัน ทำไมไม่ดูตอนนั้นล่ะทำไมมึงมาดูแต่ตอนกูจับเงินน่ะ แค่เรื่องเล็กน้อยเท่านี้ยังมองไม่ออกงูอย่าไปถามหาเลย ปัญญาขั้นหลุดพ้นนะ พูดเหมือนลบหลู่พระวินัยนะแต่ไม่ใช่นะ แต่ไม่ใช่นะ กิริยามันเหมือนลบหลู่พระวินัย แต่พอเราจับปั๊บเนี่ยเงินเป็นนิสกีแล้ว ผู้จับเนี่ยเป็นปาจิตตี หรือเอาไปใช้เองก็เป็นนิสกีปาจิตตี แต่พอกูเอาสละออกให้มึงปั๊บเนี่ยเห็นไหม เงินนั้นจำต้องสละออกแล้วไม่ใช่ของเราแล้ว ของสิ่งนั้นไม่ใช่นิสกี เราไม่ได้นำไปใช้สอยเองและไม่ได้สั่งให้มึงซื้อนู่นซื้อนี่ด้วย มันเราก็ไม่ได้เป็นปาจิตตีมันเป็นการแสดงอาบัติในตัว เพราะใจเราไม่ได้ข้องกับเงินส่วนนั้นแต่ถ้าเงินแสนก็ไม่แน่ <laughs> ใจอาจจะคล่อง
ขอขอโอกาสครับครูบา
เพราะมันเยอะ
เราให้ฆราวาสรับแทนดีกว่าไหมครับคัดฆราวาสผู้มีศีลมีธรรมมาสำหรับรับเงินอย่างนี้
มึงจะเอาเครื่องที่ไหนล่ะมาจำว่าคนนี้มีศีลที่จะมารับเงินแทนมึงอ่ะ เฮ้ย มึงจะเชื่อใจได้ไงเนาะ <laughs> คัดคนเอาคนที่มีศีลมีธรรมมาสั่นอุ้ยคนมีศีลขึ้นสองขีดอย่างนี้เด้อ เฮ้ยคนไม่มีศีลไม่ขึ้นสักขีดอย่างนี้เด้อ มึงจะเชื่อใจได้ไงล่ะ พอโดนเขาโกงไปก็เอาแล้วบั่นทุกข์ใจแล้วฟ้องร้องกันแล้ว ร้องเรียนกันแล้วโดนไวยาวัจกรวัดโกงอย่างเงี้ย โดนกรรมการวัดโกงอย่างนี้เห็นไหมล่ะ ทำให้มันยุ่งยากเปล่าๆบางทีเนาะ
เอ้าครูบาครับคนมาอยู่วัดก็ต้องมีศีลมีธรรมแล้วนะครับครูบา
อู้ฝันเอาหมามันอยู่วัดหลายตัวกูไม่เห็นมันมีศีลเลย <laughs> ฮะแมวก็ตั้งหลายตัวเนาะไก่ป่ามันมีศีลไหมล่ะมันอยู่วัดเนี่ยเห็นไหม มันยังไปผสมพันธุ์กันบางทีตัวนี้ไปผสมกับตัวนี้อยู่มันก็อยู่ในวัดอยู่มันจะมีศีลตรงไหนถ้ามึงไม่ฝึกไม่หัด จริงไหมล่ะ บางทีพระกับชีมาบวชมันยังชวนกันสึกอยู่เลยมันจะมีศีลตรงไหนนะบางทีนะ ไอ้ตัวข้างในเนี่ยมันระวังไม่ได้มึงไม่มีทางมีศีลหรอก <laughs> เฮ้ยเรานี่พูดแต่ความจริงเนาะ <laughs> คนโง่โง่มันจะรับไม่ได้นะบางที เนาะเราว่าพอแล้วล่ะเขาจะเกลียดเรามากเกินไปเนาะเนาะเนาะขอสาธุการ